เออ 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 ฮะ ฮะ เอา เอา ขั้วถิ่มเลยวะ เอาทิ้งเลยวะ กอดกันฮักกัน เอากอด โอ้ยยังไงฮักกันแท้สุเนาะฮักกันฮักกัน เอ้า มองนั้นท่านกลับบ้านอยู่ ท่านกลับ อื้อหือ อื้อหือมีแถมอีก เหม็น เหม็นแห้ง เหม็นแห้ง เหม็นอีหลี เหม็นที่สุดในโลกเลย เอาเอาเอา พลอยจอมปีนคอกครับพี่น้อง พลอยทองจอมปีนคอกครับ เขาจะปีน เฮ้ย ได้อะไรวะ เก็บไว้ เฮ้ย โหเก็บได้ทองเหลือง ถอยก่อน โอ้ย อยากกลับบ้านแล้ว เป็นหยังพ่อคือบ่มารับจักเทื่อ น้องพ่ออยากกลับบ้านแล้ว พ่ออยากอยู่กับพี่ชื่นใจ ชื่นใจมันเว้าดู๋ ปากก็เหม็น มักดมปากคนอื่น บ่โอเคเลย เอา เอาบักพลอยบักพลอย มันสิออกบ่ได้นั่น ออกได้จะบ่รู้ติ เบิ่งคลิปก่อนก่อนข้อยเด้อ ข้อยนี่จอมปีนคอก ชื่อข้อยชื่อว่าพลอยทองจอมปีนคอก บ่รู้จักติ อืม โอ้ เอาเอาเอาจกปากกันแล้ว อืม จั่งแม่นสูคือกันคักเนาะ อืม อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด อันนั้นพ่อเอื้อยเด้ออีหล่า บ่บักหล่า นะครับ แล้วก็ นักวาดวงกลมนะฮะ เขาคือนักวาดวงกลมตัวยงของวงการเลยก็ว่าได้ ก็จะเดินวงกลม ถ้าบวชเป็นพระเขาจะก็กลายเป็นพระอรหันต์ทันที เพราะเขาเดินจงกรม เดินวนไปวนมาครับ ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน นี่เขาก็ล้างโรงช้างเสร็จแล้วนะฮะ ไปไหนต่อทีนี้ ฮะ ไปไสต่อ โอ้ยอยากออก ครับ อยากออกอีเวนต์นะ อยากไป อยากออกอีเวนต์แล้ว อยากย่างแล้ว อืม ย่างไปไสดี ฮะ โอ้ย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 ตบเมียควานช้างแล้วเนาะ โอ้โหตบบักบัวบานกันเนาะ อืม อ่าตัวนี้เก๋มึงเกลี้ยงเลย เล่นน้ำดูบ่ ปวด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  อืมปวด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  อย่านะอย่านะ บัวบานได้กล่าวไว้ อย่านะอย่าดื้อนะ อืม อยากเจอบ่อืม เอา มันให้ยังกัน เอาเอาเอา ของกันแล้ว ของกันแล้ว อืม โอ้ยพ่อยให้พี่สาวกอดได้ลูก บ่เอา มักผู้หญิงเขา มักเด็กน้อย มักรุ่นเดียวกัน มักอุ้มบุญจั่งซี้ อืม มักไอ้อุ้มบุญน่ะพอดี <laughs> เสยเสย เสยบัวบานเสย เสยตุ้ยฮะบัวบานเสยตุ้ยอยู่ เอาบัวบานพะนะ พลอยทอง หลงสร้างเจ้าของ อืม ทุกคนว่าหน้าเหมือนกันไหมฮะ ผมว่าหน้าเขาเหมือนกันนะ สองเชือกนี้เนี่ย เออ ดูอะ เหมือนกันเป๊ะ อ่ะอะไรกันเล่นเสาครับเอาโยก เสาโยกไหม เสาโยกไหม เสาไม่โยกครับคุณผู้ชมเอาขนายกดอื้ออื้อเอา อื้อเอาอื้อจ้ะอื้อจ้ะ ผมว่าถ้าปล่อยมานะมันต้องมีเสาใดเสาหนึ่งโยกนะครับ น่าจะได้ทำอ่าเสาเป็นตัวค้ำ ค้ำยันไว้อีก เอาหมดกันย่างอยู่สั่นแหละอ้าวอีนี่ก็ย่างวนอยู่สั่นแหละเอ้า เออต่างคนต่าง นี่สไตล์ของเจ้าของ อืม อันนี้สไตล์เดินไกลนะครับ ถ้าเห็นแม่เขานะแม่เขาเดินไปนู่น ก็เดินกลับมานี่ ไปนู่นแล้วก็เดินกลับมานี่นะครับ แม่ของเขาเนี่ย เป็นสไตล์ของเขาเลย เอาเอาเอาตีกันไหมไม่ตีกันครับรักกัน เออเขาหักกันเนาะเขาเนาะ เขาหักกันเขามีกันสองคนเนาะ เนาะพ่อยเนาะ เขามีกันแค่สองคน อืม ผู้อื่นเขาก็มาหักเขา บักบัวมันก็มาหักเอื่อยได้บักบัวนะ บักบัวมันแทงแต่เอื่อยเลย อืมแม่ก็มาหักเอื่อยแม่ก็ตบแต่เอื่อยเลย ไปนำกันจั่งซี้แม่จอบแต่สิตบเอื้อย เอื้อยก็มีแต่โตละพลอยทอง พลอยทองถามเออถามเราหรือเปล่าวะว่าเราอยากเออมีพี่สาวแบบนี้ไหม พลอยทองบอกเอาเป็นพี่เป็นพี่น้องกันก็ได้เฮา พี่น้องร่วมสาบาน กินหญ้ากองเดียวกัน อาศัยอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวค่อยดูนะ เจ้าอ่าเจ้า ชื่นใจนะครับกับไพบูลย์เนี่ย ออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะเหลือน้องพลอยทองกับน้องบัวบานอยู่ด้วยกันนะ เราจะคอยดูนะวิ่งแบบโอ้โห วิ่งตะพึดตะพือเลยนะครับ วิ่งแปดแสนเลยนะ เฮ้ย ช้างใครมาวะ อืมช่างมัน มึงสองตัวนี้แหละเขาคุยกัน พลอยมาหาเอ่ยนะพลอย เออให้เอ่ยกอดแน่เออ พวกเอ่ยมีแห้งเนี่ย ขาดความอบอุ่น มีแม่แม่แม่กะเฮ็ด มีน้องชายน้องชายกะแทง เออสงสารก็ไอ้น่าสงสารก็ชื่นใจเนี่ยบ่มีแล้ว อ่ามองครับมอง ชื่นใจอยากไป เล่นกับแก๊งนู้นครับ แก๊งนู้นมีแต่แบบโอ้ big size นะแต่ว่าตัวเล็กอะ ตัวเล็กเนี่ยเหมือนเจ้าชื่นใจเลยฮะ แม่เนี่ยอ้วนนี่แม่อย่างนี้เลยนี่นี่นี่แม่เนี่ยอย่างนี้เลยแต่ว่าลูกสาวเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะจ่อยกว่านี้อีกนะนั่นน่ะ ไอไออะไรก็ไม่รู้นะฮะ เอาเฮ็ดจังกันทุเฮ็ดจังกัน กอดกันฮักกันเอากอดโอ้ยแม่นฮักกันแฮวสุเนาะฮักกันฮักกัน ไฟทองให้เกยกอดแน่ อืม ขิวเท่ มาดูช้างที่ไม่ต้องการความรักจากใครๆครับ <laughs> ก็คือ บัวบานเฮ้ยทำไมมาเฝ้าบัวบานน่ะปกติไม่เห็นเฝ้าเลยฮะ อืม ดูนะครับดู เอ้า แม่นหยัง อิหยัง เอาเออ เออเหรอ เอา เออ เออเหรอเอาเออ เอาตาย ตายเรียบร้อย เจ็บหนึ่งเรียบร้อยครับ เอาเนี่ย ชื่นใจจะไปเล่นน้ำแล้ว ท่านผู้ชมครับชื่นใจจะไปเล่นน้ำแล้วติดตามได้ที่ช่องใหญ่เอลฟอร์ไทยเล่นเอลเฟนไทยแลนด์นะฮะ เอา บ่อยเขาคืนอีก เอาเอาเอา เออ เออ เออเออ เออ ฮะ ฮะ เอา เอา ขั้วถิ่มเลยวะ เอาทิ้งเลยวะ เอา เอาโอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายบัวบาน ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ คือหนึ่งกำลังใจครับผม สวัสดีครับ